สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Three Kings ฉกขุมทรัพย์มหาภัยขุมทอง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทหารในสงครามที่ไม่เหลืออะไรให้ทำดันได้รู้ความลับว่าซัดดัมได้เก็บทองคำมูลค่ามหาศาลเอาไว้ เพื่อจะสบายไปทั้งชาติ พวกเขาก็ได้ทำทุกอย่างเพื่อจะบุกไปชิงทองนั้น และสุดท้ายทรอยบราโวพระเอกของเราจะได้มันมาหรือไม่ พวกเราก็อย่าเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยที่ตัวหนังก็จะเปิดเรื่องขึ้นมาที่เขตชายแดนอิรัก ณ ช่วงเวลาที่สงครามระหว่างกองทัพอเมริกากับพวกผู้ก่อการร้ายได้จบลงไปแล้ว ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้เหล่าทหารที่อยู่ที่ค่ายก็เลยไม่ค่อยเหลืออะไรให้ทำ แถมก็ยังไม่ใช่แค่พวกเขา เพราะขนาดนักข่าวที่มาทำข่าวสงครามก็ยังไม่เหลือข่าวอะไรไปรายงานเลย ช่วงนี้ฝั่งเธอก็เลยมีข่าวรายงานแค่การใช้ชีวิตของพวกทหารในค่ายแค่นั้นแหละ สุดท้ายพอถึงเวลาเลิกงาน ทรอยบาโวพระเอกของเราที่เป็นหัวหน้าหน่วย เขาก็เลยนำลูกน้องมาดื่มแก้เซ็งกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงมากๆ ส่วนทางด้านผู้พันเกรส ถึงแม้เขาจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าทรอย แต่เขาเองก็ว่างไม่มีอะไรทำไม่ต่างไปจากพระเอกของเรา ขนาดที่ว่ามีเวลาแวะมากินตับกับนักข่าวสาวสุดแซ่บคนนี้กันเลยทว่าทางด้านเคสลีย์นักข่าวสาวคนนี้เธอก็ไม่ได้ทำให้ฟรีอยู่แล้ว เนื่องจากเหตุผลที่มาทำให้เธอยอมเอาตัวเข้ามาแลกมันก็เป็นเพราะว่าเธออยากรู้ข้อมูลจากเกสว่าเอเลนานักข่าวอีกคนนึงกำลังจะเขียนข่าวอะไร แต่สุดท้ายเคสลีย์ก็เหมือนจะดวงไม่ค่อยดี เพราะว่าในที่สุดเอเลนาเธอก็จับโป๊ะเรื่องนี้ได้ มันก็เลยทำให้เธอไม่พอใจมากๆ เคสลี่เองเธอก็เลยฉุนแล้วก็หัวร้อนกับเรื่องนี้ไม่ต่างกัน และก่อนที่เธอจะกลับไปตามทางตัวเอง เธอก็ได้พูดทิ้งท้ายกับเกตเอาไว้ ว่าเธอกำลังรอทำข่าวการคืนทองที่อิรักจะคืนให้กับคูเวต โดยที่ทองพวกนั้นก็คงจะมีมูลค่ามหาศาลมากแน่ๆ บวกกับเหตุการณ์ในตอนเช้าวันต่อมา ระหว่างที่หน่วยของทอยกำลังออกจับพวกเชลยตามหน้าที่ ฝั่งทอยก็จำเป็นต้องบังคับให้พวกเชลยถอดเสื้อผ้าออกให้หมด เพราะถ้าเกิดไอ้เจ้าพวกนี้มันพกอะไรไม่ดีติดตัวมาด้วย มันอาจจะส่งผลร้ายแรงกับหน่วยของเขาแล้วก็กองทัพก็ได้ อีกอย่างถ้าเกิดพวกนี้ยอมทำตามแต่โดยดี ทอยก็จะมอบอาหารและก็ที่พักให้กับพวกเขา ซึ่งจากเรื่องนี้เชลยส่วนใหญ่ก็เลยยอมทำตามทั้งหมด เว้นแต่ชายตรงหน้าทอยที่บังคับเท่าไหร่ก็ไม่ยอมถอดเสื้อผ้าออกทำให้พระเอกของเราที่คาใจมากๆ เขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องถอดเสื้อผ้าของมานี่ จนในที่สุดมันก็ทำให้พวกเขาเจอกับเศษกระดาษที่ชายตรงหน้าเหน็บเอาไว้ตรงก้น มีหนำซ้ำพอกางออกมาดู ปรากฏว่าข้างในกระดาษ มันก็เหมือนจะเป็นการเขียนแผนที่อะไรบางอย่างเอาไว้ ซึ่งพอได้เห็นทอยก็มั่นใจโคตรๆว่ามันต้องเป็นแผนที่ที่สำคัญมากๆแน่ พวกเขาก็เลยเลือกปิดบังเรื่องนี้เอาไว้แค่ในหน่วยตัวเองเท่านั้น และแล้วจ่าชีฟก็ได้นึกเอะใจขึ้นมา ซึ่งพอเขาลองเอาไปเช็คดู แผนที่ที่ว่ามันก็ตรงกับภาพถ่ายทางอากาศบังเกอร์ของซัดดัมเป๊ะๆและที่สำคัญที่สุดซัดดัมก็คงจะซ่อนทองที่ขโมยมาจากคูเวตเอาไว้ที่นั่นด้วย แต่แล้วไม่นานนักผู้พันเกรซก็ได้รู้ข่าวนี้จากนักข่าวสาวเหมือนกันมันเลยทำให้เกรซไม่รอช้ารีบเรียกให้ทอยมาหาเขาทันที ซึ่งทางด้านทอยเอง ถึงแม้เขาจะรีบเก็บแผนที่แล้วซ่อนเรื่องนี้เอาไว้มากแค่ไหน แต่ยังไงซะมันก็ไม่ทันเพราะว่าเกรซได้รู้เรื่องนี้ไปแล้ว ในตอนแรกเกตก็เลยสั่งให้ทอยมอบแผนที่มาให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งต่อแผนที่ที่ว่าให้กับกองทัพเองถ้าว่าฝั่งทอยก็รู้ทันยังไงเกตต้องฮุบทองเอาไว้เองแน่นอน พระเอกของเราก็เลยไม่ยอมส่งแผนที่ให้อย่างหัวชนฝา สุดท้ายหลังจากที่เถียงกันอยู่พักหนึ่งในที่สุดเกตก็เลยยอมทำข้อตกลงกับทอย โดยตกลงกันว่าพวกเขาจะบุกไปชิงทองแล้วก็แบ่งทองทั้งหมดด้วยกัน ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ทอยเองก็ตกลงยอมรับได้ทำให้พอเคลียร์กันจบแล้ว เกรซเขาก็ได้ใช้แสง UV ฉายไปที่แผนที่ พวกเขาก็เลยได้เห็นแผนที่จริงๆที่มันได้ถูกเขียนเอาไว้ หลังจากได้เห็นแบบนั้นเกรซก็ได้เป่าหัวทอยเข้าไปอีก ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าซัดดัมเก็บทองเอาไว้หลายส่วน ถ้าว่าแค่ทองตรงนี้ที่เดียว มันก็ทำให้พวกเราสบายไปทั้งชาติได้แล้ว ยังไงพรุ่งนี้เกตกับพวกของทอยจะเดินทางไปตามแผนที่ ซึ่งถ้าเกิดเจอทองเมื่อไหร่พวกเราก็จะเอากลับมาให้หมด และถ้าเกิดมันมีมากจนรถของเราขนไม่ไหว เดี๋ยวตอนนั้นพวกเราค่อยชิงรถบรรทุกของพวกอิรักขนกลับมา เชื่อฉันสิ ถ้าเกิดเอากลับมาได้ พวกนายก็จะไม่ต้องกลับไปทำงานรับจ็อบเสริมทั้งชาติกันแล้ว รวมถึงเพื่อป้องกันไม่ให้พวกนักข่าวมายุ่งกับเรื่องนี้ เกตก็ได้สั่งให้ลูกน้องพาเอเลนาไปทำข่าวในเส้นทางอื่นทำให้สุดท้ายแล้วพอถึงตอนเช้าในตอนที่เกตกับพวกของทอยจะลงมือ ระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถมุ่งหน้าไปตามแผนที่ ระหว่างเส้นทางฝั่งของเกตก็เลยไม่ถูกขัดขวางแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำเพื่อแก้เบื่อ หน่วยของทอยก็ยังเล่นสนุกด้วยการยิงปืนใส่ลูกรักบี้กันมาตลอดทางเลยด้วยทำเอาตัวเกตถึงกับต้องเอ่ยปากถามชีฟที่เป็นตัวต้นเรื่องไปเลย ว่านายจะมาทำแบบนี้ทำไมกันวะ ชีฟก็เลยตอบกลับไปว่าเขาเบื่อเขาอยากเจอเรื่องตื่นเต้นเหมือนกับเมื่อก่อนด้านผู้พันเกตก็เลยจัดให้ตามคำขอ จู่ๆเกตเขาก็ได้จอดรถแล้วก็ได้พาเจ้าแสบทั้ง3คนลงมาดูเศษซากศพในสนามรบ โดยพื้นที่แถวนี้ที่มีแต่ศพมันก็ดูน่าสะเอียนมากๆ เกตบอกกับทั้ง3คนไป ว่าไหนๆตรงหน้าพวกเขามันก็มีวัวตัวหนึ่งยืนอยู่แล้ว พวกนายลองซ้อมกันดูหน่อย ถ้าเกิดวัวตัวนี้เป็นยามของซัดดัมนายทั้ง3คนต้องหลบกระสุนจากยามคนนี้ และเพื่อไม่ให้พวกของซัดดัมกระโตกกระตาก พวกนายก็ต้องห้ามยิงปืนสักนัด แต่ไม่ทันไรพอเกตพูดจบทั้งตัวทอยชีฟและก็วิกในตอนที่ลงมาจากรถ พวกเขาก็ได้ยิงปืนลงไปที่พื้นตรงจุดที่วัวยืนอยู่ โดยหวังว่าจะทำให้ฝุ่นตรงนั้นมันคลุ้งขึ้นมา แต่ที่ไหนได้ตรงนั้นมันกลับมีระเบิดฝังเอาไว้ นั่นก็เลยทำให้วัวทั้งตัวได้ถูกแรงระเบิดอัดจนเละไม่เหลือซาก ทหารสุดแสบทั้ง3คนก็เลยอึ้งกันอยู่ไม่น้อย แต่ยังไงซะพวกเขาก็ไม่เหลือเวลาหยุดเล่นกันมากนัก และแล้วในท้ายที่สุดหลังจากที่พากันขับรถจนมาถึงบังเกอร์ของซัดดัม ในตอนที่มาถึงเกตก็ได้โชว์สัญญาสงบศึกระหว่างพวกเขา เพื่อเป็นการบังคับทหารอิรักไม่ให้ทำอะไรไปมากกว่านี้ ซึ่งจากสัญญาที่ว่ามันก็ทำให้พวกเขาสามารถเข้าบังเกอร์ของซัดดัมไปได้แบบง่ายๆ โดยในตอนที่ทอยวิกแล้วก็เกตเข้าไปหาทองข้างใน เกตก็ได้สั่งให้วิกคอยดูลาดเลาข้างนอกเอาไว้ แต่แล้วในตอนที่เข้าไปข้างในมันก็ไม่เหลือทองสักก้อน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าซัดดัมได้ขนหนีไปแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้พวกทอยก็เลยจับคนของซัดดัมมาเค้นถาม ว่าเจ้านายของแกขนทองไปซ่อนเอาไว้ที่ไหน ด้วยความกลัวลูกน้องของซัดดัมก็เลยบอกว่าทองทั้งหมดได้ถูกขนเอาไปซ่อนเอาไว้อีกหมู่บ้านหนึ่งและมันก็เป็นหมู่บ้านที่ถูกเขียนเอาไว้ในแผนที่พอดี เกตก็เลยไม่รอช้ารีบพาพรรคพวกเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น แต่ในตอนที่ออกมา มันก็มีเหตุการณ์ชุลมุนที่ซัดดัมส่งคนมาทำลายรถขนนม เนื่องจากเขาไม่พอใจที่ชาวบ้านนึกแข็งข้อขึ้นมาทำให้กว่าจะเดินทางกันมาต่อได้ก็เลยเสียเวลากันอยู่พักหนึ่งเลย ไม่หนำซ้ำฝั่งชาวบ้านที่แทบจะไม่เหลืออะไรกินยาไส้กันแล้ว เพื่อจะเอาตัวรอด พวกเขาก็เลยวิ่งมาขออาหารกับวิกทำให้พวกเพจของเราที่อยากตัดปัญหา ก็เลยโยนอาหารสำเร็จรูปให้กับชาวบ้านไปหมดทว่าก่อนที่เกตจะเดินทางไปยังหมู่บ้านที่เป็นจุดหมาย กลางทางเขาก็สังเกตเห็นว่ามีลูกน้องของซัดดัมพวกนั้นคอยยืนเฝ้าบ่อขุดน้ำไม่ห่าง เกตก็เลยรู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาว่าเราอาจจะถูกหลอกก็ได้ และไม่แน่บ่อน้ำตรงนั้นซัดดัมอาจจะซ่อนทองเอาไว้ ไหนๆลองไปเช็คดูก็คงไม่เสียหาย เกตก็เลยพาพวกของทอยเดินหน้าไปตรงจุดนั้น ซึ่งระหว่างที่เกตกำลังยุ่งกับการตามหาทองที่ซัดดัมซ่อนเอาไว้ ฝั่งเอเลนานักข่าวสาวที่เขาได้สั่งให้วอโรไปจัดการกับเธอ หลังจากที่วอโรพาเธอขับรถวนอยู่นาน เอเลนาที่รู้ตัวว่าถูกหมอนี่หลอกเขาแล้ว เธอก็เลยใช้จังหวะที่วอโรไม่ทันระวัง ขโมยรถของวอโรแล้วก็ทำท่าทีจะขับหนี สุดท้ายวอโรที่กลัวถูกทิ้งก็เลยต้องยอมบอกว่าตอนนี้เกตอยู่ไหน และในช่วงเวลาเดียวกันนี่เองทางฝั่งเกต พวกเขาก็ได้ตรงเข้ามาจัดการกับลูกน้องของซัดดัมที่คอยเฝ้าปากทางบ่อขุดน้ำเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่เข้ามาได้ ปรากฏว่าข้างในมันก็มีห้องอยู่เต็มไปหมด ไม่หนำซ้ำก็ยังมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งถูกจับขังเอาไว้ด้วย เกตก็เลยช่วยปล่อยตัวชาวบ้านพวกนั้น รวมถึงหลังจากที่มุ่งหน้าค้นหาทองกันต่อ ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับห้องลับห้องหนึ่งที่ข้างในมันมีกระเป๋าสีดำตั้งหลายใบตั้งเรียงกันอยู่ และก็โชคดีมากๆ ที่ถึงแม้กระเป๋าใบแรกๆ มันจะไม่ใช่ทองคำทว่าพอเปิดมาเรื่อยๆ สุดท้ายเกตทอยแล้วก็พรรคพวก ก็ได้เจอเข้ากับทองคำแท่งมูลค่ามหาศาลที่ถูกเก็บเอาไว้ นั่นก็เลยทำให้พวกเขาดีใจกันจนเนื้อเต้น เพราะว่าไอ้ทองขนาดนี้ใช้ไปถึงชาติหน้าไม่รู้มันจะหมดเลยไหม ซึ่งถึงแม้ในตอนนี้พวกเขาจะเจอทองกันแล้วทว่าด้วยความที่ทองมันก็มีเยอะมากๆ จะให้ยกกระเป๋าที่มีทองแท่งเต็มไปหมดมันคงไม่ไหวหรอก อีกอย่างกระเป๋าที่พวกเขามีก็คงรับน้ำหนักไม่ไหวด้วย เมื่อเป็นแบบนี้เกตก็เลยบังคับให้ลูกน้องของซัดดัมไปหากระเป๋ามาให้พวกเขา จนกระทั่งพอได้กระเป๋ามาจำนวนหนึ่งทุกคนก็ได้ช่วยกันกระจายทองใส่แต่ละกระเป๋า แล้วก็พอจัดการกันเสร็จเกตก็ได้บอกให้ทอยไปหารถบรรทุกมาซะ พระเอกของเราไม่รอช้ารีบวิ่งขึ้นมาหารถบรรทุกแถวนั้นทันที ซึ่งระหว่างนั้นผู้พันเกตก็ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า เพราะว่าพวกเขาก็ได้ช่วยกันขนทองขึ้นมาข้างบนด้วย ไม่หนำซ้ำที่มันดีไปกว่านั้น จู่ๆมันกลับได้มีหัวหน้าทหารอิรักจากไหนไม่รู้ หมอนี่จู่ๆก็ได้โผล่มาแล้วยังสั่งลูกน้องมาช่วยเขาขนอีก มันก็เลยทำให้เพียงแค่ใช้เวลาไม่นาน เกตกับพวกก็สามารถขนทองขึ้นรถบรรทุกได้ทั้งหมดถ้าว่าก่อนจะถอยกันไป มันก็มีชาวบ้านคนหนึ่งได้ขอร้องให้พาพวกเธอไปด้วย ซึ่งการขอร้องเมื่อกี้มันก็ทำให้หัวหน้าทหารอิรักไม่พอใจมากๆ หมอนี่ก็เลยจัดการยิงฆ่าชาวบ้านคนนี้ทิ้งทำเอาขณะที่เกตถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนดีเด่อะไรทว่าพอได้เห็นความโหดร้ายตรงหน้า เกตก็ถึงกับทนไม่ไหวสั่งให้ทุกคนยิงจัดการกับพวกนั้น ซึ่งในการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ฝั่งเกตก็เลยสามารถเอาชนะมาได้อย่างไม่ได้ยากเย็นอะไร แต่ฝั่งนี้ก็สบายใจกันได้ไม่นานนัก เพราะว่าหลังจากที่พากันหนีมาแล้ว สุดท้ายพอฝั่งทหารอิรักรู้เรื่อง เจ้าพวกนั้นก็ได้ยิงระเบิดแก๊สพิษนำร่องมาก่อน หลังจากนั้นก็ตามไล่หลังพวกของเกตกับทอยมาติดๆซ้ำร้ายวิกที่เป็นคนขับรถหมอนี่ที่เริ่มจะเสียเส้น ด้วยความโรคจู่ๆวิกก็ได้ขับรถเข้าดงกระสุนไปทำเอาแต่ละคนต้องหนีตายลงมาจากรถ หนักไปกว่านั้นจากแรงระเบิดเมื่อกี้ มันก็ทำให้ทอยที่ขับรถตามมาข้างหลังได้ถูกแรงระเบิดอัดเข้าจนทำให้รถตัวเองพลิกคว่ำไปอีกเรียกได้เลยว่าตอนนี้เหตุการณ์มันชุลมุนวุ่นวายมากๆเพราะก็ไม่ใช่แค่รถที่พลิกคว่ำทองที่เขาขนใส่รถมาตอนนี้มันก็กระจัดกระจายเต็มทะเลทรายไปหมดอีกอย่างจากแก๊สพิษที่ฝั่งอิรักใช้ทอยที่กลัวว่าสองแม่ลูกจะเป็นอะไรเขาก็เลยพยายามจะวิ่งไปตามเด็กคนนั้นกลับมาทำให้สุดท้ายโดยวิสัยทัศน์ที่มองไม่เห็นมากนักมันก็ทำให้ทอยเขาพลาดท่าถูกพวกทหารอิรักเล่นงานและถูกจับตัวกลับไปอีกแต่ก็ยังดีที่ถึงแม้ทอยจะถูกจับตัวไปในตอนนั้นเองมันก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาจากไหนไม่รู้โดยที่คนพวกนี้ก็ได้โผล่มาช่วยพวกเขาพาไปหลบยังหลุมหลบภัยมีหนำซ้ำก็ยังช่วยกันขนทองลงไปให้ด้วยแต่ทว่าพอวิกรู้ตัวว่าทอยหายไปไหนไม่รู้หมอนี่ที่ทำอะไรไม่ค่อยจะคิดเขาก็จะรีบวิ่งออกมาตามช่วยทอยในตอนนี้เลยและถึงแม้ชีฟจะพยายามห้ามคอยมากแค่ไหนปรากฏว่าวิกเขาก็ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้นจนทำให้ชีฟที่ฉุนจัดก็ได้ซัดหน้าวิกไปหลายทีขณะที่ว่ากลุ่มคนที่โผล่มาช่วยพวกเขาก็ยังต้องเข้ามาห้ามกันเลยส่วนทางฝั่งทอยที่ก่อนหน้านี้ถูกซัดดัมจับตัวมาดูเหมือนว่าเหตุการณ์ด้านนอกบังเกอร์ที่เขาถูกจับตัวมาขังเอาไว้ชาวบ้านตั้งมากมายที่รวมตัวกันต่อต้านซัดดัมพวกเขาก็ได้ยกทัพมาจัดการกับคนของซัดดัมแบบดุเดือดมากๆแถมในตอนนี้เองไอเดน่าที่เธอมาถึงแล้วเธอก็รีบรายงานข่าวสดทันทีว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างจนทำให้มีทหารอิรักเข้ามาห้ามเธอไว้และถ้าเกิดเธอยังดื้ออยู่รับรองได้เลยว่าจบไม่สวยแน่แล้วก็ตัดกลับมาที่พระเอกของเราโชคดีที่ทอยเขาบังเอิญเจอโทรศัพท์ที่เจ้าพวกนี้มันยึดมาด้วยเขาเองก็เลยใช้เครื่องที่มันใช้ได้โทรกลับไปหาภรรยาเพื่อให้ภรรยาเขาส่งข่าวต่อไปที่กองทัพว่าตอนนี้เขาเองได้ถูกจับตัวเอามาไว้ที่บังเกอร์ไหนแต่ไม่นานนักพวกมันก็จับได้ทอยเขาก็เลยถูกซ้อมไปอีกรอบนึงหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกเปลี่ยนไปขังอีกห้องหนึ่งด้วยส่วนทางด้านค่ายทหารที่เกตกับพรรคพวกแอบหนีกันออกมาในที่สุดกัปตันแวนหัวหน้าของที่นี่ก็รู้แล้วว่าเกตกับลูกน้องจำนวนหนึ่งได้หายตัวไปไหนกันไม่รู้เขาเองก็เลยพยายามตามสืบดูว่าเจ้าพวกนั้นไปไหนจนกระทั่งในที่สุดก็ได้รู้จากทหารคนหนึ่งว่าเมื่อวานนี้ทอยเขาได้ยึดแผนที่อะไรบางอย่างมาจากเฉลยซึ่งไม่แน่เหตุผลที่เจ้าพวกนั้นหายตัวไปมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ได้ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นวิกกับชีฟที่ก่อนหน้านี้ตีกันตอนนี้พวกเขาก็ดีกันแล้วพอเคลียร์ใจกันเสร็จพวกเขาก็เลยต้องมาเช็คว่าตอนนี้เหลือกระเป๋าทองกี่ใบจนพอรู้แล้วว่าเหลือ79ใบเกตก็ได้บอกให้วิกกับชีฟถอยกันกลับไปก่อนก็ได้นะถ้าจะไปพวกนายเอาส่วนตัวเองไปซ่อนกันก่อนก็ได้แต่เจ้าสองคนนั้นก็ยังยืนกรานว่าจะไปช่วยทอยกับเขาด้วยรวมถึงในที่สุดเหตุการณ์ก็ได้เฉลยว่ากลุ่มคนที่ปรากฏตัวมาช่วยเกตก่อนหน้านี้พวกเขาก็เป็นคนของอามีครอบครัวที่เกตเขาช่วยมาจากซัดดัมเมื่อกี้ส่วนเหตุผลว่าทำไมอามีถึงถูกจับตัวไปนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าแกนนำกลุ่มต่อต้านซัดดัมนั่นเองนี่มันจึงไม่แปลกอะไรที่ซัดดัมอยากจะจัดการกับเขามากๆเขาอุตส่าห์เสียทั้งแรงกายแรงใจไปเรียนที่ต่างประเทศกลับมาเปิดโรงแรมแต่ในตอนที่ทุกอย่างมันกำลังดีไอชัวนั่นมันก็เกิดก่อสงครามบ้าบออะไรขึ้นมาไม่รู้อามีที่แค้นจัดเขาก็เลยหาทางเล่นงานซัดดัมทุกทางซ้ำร้ายในตอนที่อามีเขาตัดสินใจต่อต้านซัดดัมอย่างเต็มตัว จู่ๆฝั่งอเมริกาก็มาทำสัญญาสงบศึกอีก ซึ่งมันก็หมายความว่าตอนแรกที่ซัดดัมมีศัตรูสองฝ่าย ก็คือพวกเขาเองกับกลุ่มทหารอเมริกา แต่พออเมริกาขอสงบศึก มันก็เลยทำให้ตอนนี้กลุ่มของอาร์มีตกที่นั่งลำบากมากๆ ซึ่งหลังจากที่เกตได้ฟัง เขาก็รู้ว่าอาร์มีรู้เรื่องของซัดดัมเยอะอยู่พอควร เขาก็เลยเอ่ยปากถามไปว่าอาร์มีรู้ไหมทอยถูกจับตัวไว้ไหน ฝั่งอาร์มีก็เลยขอเดาว่าหมอนั่นคงจะถูกจับตัวไปที่โอเอซิสบังเกอร์แน่ๆ เพราะที่นั่นซัดดัมก็มีการคุ้มกันที่แน่นหนาที่สุดแล้ว อีกอย่างมันก็ไกลจากตรงนี้พอสมควรเลยด้วย แต่ยังไงซะเกตที่อยากช่วยทอยกลับมาให้ได้ เขาก็เลยขอร้องให้อาร์มีช่วยพาพวกเขาไปที่นั่นได้ไหมทว่าอาร์มีก็สบถออกมาว่าพวกเราไม่มีรถจะไปที่นั่นได้ยังไง ด่านเกตก็เลยเถียงว่าถ้าไม่มีรถก็เดินไปสิ อาร์มีที่สงสัยก็เลยถามว่าทำไมไม่แจ้งให้กองทัพส่งคนมาช่วยล่ะ เกตที่ตอบอะไรไม่ถูกเขาก็เลยแถไถไปเรื่อย จนในที่สุดอาร์มีก็จับได้ว่าเกตน่าจะกำลังโกหกพวกเขาอยู่ เกตคงไม่ได้ตั้งใจเอาทองกลับไปคืนให้กับกองทัพอย่างที่ว่าแน่ๆ เมื่อรู้แบบนั้นอาร์มีเขาก็เลยยื่นข้อเสนอ ว่าถ้าเกิดอยากให้เขาพาไปที่นั่น เกตก็ต้องแบ่งทองจำนวนหนึ่งให้กับพวกเขาเหมือนกัน เมื่ออย่างนั้นอาร์มีก็จะไม่ยอมช่วยอะไรเกตอีก และไม่แน่ถ้าเกิดช้ากว่านี้ทอยที่ถูกจับตัวไปก็อาจจะไม่รอดก็ได้ทำให้ท้ายที่สุดพอไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว เกตเขาก็เลยจำใจต้องรับข้อเสนอของอาร์มี รวมถึงข้อแม้ที่อาร์มีบอกว่าถ้าเกิดจบเรื่องเมื่อไหร่ฝั่งเกตต้องพาพวกเขาทุกคนไปส่งที่เขตชายแดนด้วย เพราะยังไงถ้าเกิดพวกเขายังฝืนอยู่ต่อซัดดำที่ทั้งโหดแล้วก็เหี้ยมคงไม่ปล่อยให้พวกเขารอดแน่ๆ ซึ่งเกตก็ตกลงยอมรับทุกเงื่อนไขของอาร์มี เมื่อตกลงกันจบทุกคนก็เลยพากันเดินทางมุ่งหน้าไปช่วยทอย รวมถึงในตอนที่เดินทางออกมา พวกเขาก็ได้ขนทองติดมือกันมาด้วย และแล้วหลังจากที่เดินเท้ากันมาสักพักหนึ่ง ในที่สุดพอเดินมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งตรงกลางทาง ฝั่งนั้นที่เห็นว่าอาร์มีเอาพวกทหารอเมริกามาด้วย พวกเขาก็ดูจะต้อนรับอาร์มีกับทหารอเมริกาอย่างดีมากๆ ซึ่งที่เป็นแบบนั้นคงเป็นเพราะว่าคนในหมู่บ้านนี้ต่อต้านซัดดัมเหมือนกันทำให้เกตที่เห็นว่าพวกนี้ทำดีกับเขามากๆ เกตก็เลยลองขอให้หัวหน้าหมู่บ้านช่วย โดยเขาก็บอกว่าเขาต้องการรถจำนวนหนึ่งเอาไว้ใช้ในการเดินทาง พอพูดจบปรากฏว่าหัวหน้าหมู่บ้านที่คงเคยเป็นอดีตทหารมาก่อน หมอนี่ก็ถึงกับยิ้มกลุ้มกิ่มออกมาเลย ฝั่งหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยพาเกตไปดูรถสุดหรูที่เขาเก็บเป็นคอลเลกชันเอาไว้ ซึ่งก็ถือว่ารถพวกนี้ตอบโจทย์สำหรับเกตมากๆ แต่ยังไงซะหัวหน้าหมู่บ้านก็คงไม่ได้ให้ฟรีๆอยู่แล้ว ด้านเกตเขาก็เลยเล่นดิน บอกว่าเขาจะไปต่อสู้กับซัดดัมเพื่อเอาอิสรภาพมาแลกให้คำพูดปลุกใจเมื่อกี้มันก็ทำให้ชาวบ้านร้องเฮออกมาเลย แต่ยังไงซะมันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนใจหัวหน้าหมู่บ้านได้ เพราะว่ายังไงพวกเขาก็ต้องมีเงินที่ต้องเอาไว้กินไว้ใช้ แค่อิสรภาพมันไม่ได้ทำให้พวกเรารอดตายหรอกนะ เมื่อไม่เหลือทางเลือกอื่น เกตเขาก็เลยต้องยอมสละทองจำนวนหนึ่ง ส่งให้กับหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อขอแลกกับรถ ซึ่งด้วยจำนวนทองที่เต็มกระเป๋าถ้าปฏิเสธก็คงโง่มากๆ สุดท้ายพอตกลงก็ได้ พวกเขาก็เลยได้รถขับมุ่งหน้าไปช่วยทอยกันต่อ แต่ทว่าก่อนจะบุกไปถึงบังเกอร์ของซัดดัมจะให้ขนทองทั้งหมดไปเสิร์ฟให้มันถึงที่ก็คงจะไม่ใช่เรื่อง ด้านอาร์มีกับเกตก็เลยนัดกันจอดรถ แล้วก็ตัดสินใจฝังทองไว้ตรงนี้ พร้อมกับสั่งให้ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเฝ้าเอาไว้ ถ้าพวกเราจัดการกับซัดดัมแล้วช่วยทอยกลับออกมาได้เมื่อไหร่ ค่อยกลับมาเคลียร์แบ่งทองกันตรงนี้ดีกว่า หลังจากที่จบเรื่องทองเกตกับอาร์มีก็มานั่งวางแผนกัน ว่าพวกเขาจะบุกเข้าไปในบังเกอร์ของซัดดัมช่วยทอยออกมายังไง ซึ่งเกตกับอาร์มีก็คิดแผนอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ โดยถึงแม้ทหารอิรักจะทำงานให้กับซัดดัมอยู่ แต่ลึกๆแล้วพวกนั้นก็กลัวซัดดัมมากๆ เรียกได้เลยว่ากลัวซัดดัมจนเข้ากระดูกดำกันเลย เกตกับอาร์มีก็เลยจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ปลอมตัวเป็นซัดดัมเข้าไป โดยทั้งสองคนก็หวังว่าฝั่งทหารอิรักจะกลัวซัดดัมจนไม่กล้าทำอะไรพวกเขา ส่วนทางด้านทอยที่ตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่ต่อหน้าซัดดัมผู้ก่อการร้ายที่อันตรายที่สุด ซัดดัมก็ได้เค้นถามเขาว่าแกมาที่นี่ทำไม มันเป็นเพราะว่าน้ำมันใช่ไหมที่ทำให้อเมริกาเข้ามาสอดมือเรื่องนี้ ถ้าไม่มีแกป่านนี้ฉันคงได้อำนาจทั้งหมดมาแล้วทว่าฝั่งทอยที่เคยมีภารกิจจัดการกับซัดดัมมาก่อน นั่นก็เลยทำให้เขาเกลียดซัดดัมเข้าไส้มากๆ ถึงแม้เขาจะถูกจับมัดเอาไว้ พระเอกของเราก็ยังปากดีไม่ได้ดูเกรงกลัวซัดดัมสักนิดไอ้เจ้าซัดดัมที่ต้องการข้อมูลรวมถึงทรมานเขาเพื่อสั่งสอน หมอนี่ก็เลยสั่งให้ลูกน้องเอาน้ำมันกรอกปากใส่ทอยไปซะ เรียกได้เลยว่าตอนนี้ทอยเขาทรมานมากๆ แต่ทว่าระหว่างที่ทอยกำลังอดทนอย่างสุดแรงเกิดอยู่นั้น ที่ข้างนอกบังเกอร์ในที่สุดเกตกับพวกอาร์มีก็เดินทางกันมาแล้ว ซึ่งในตอนที่ขับเข้ามา พวกเขาก็ได้ใช้ธงของซัดดัมพร้อมกับบอกกับทหารยามว่าตอนนี้ซัดดัมอยู่บนรถ ซึ่งก็แน่อยู่แล้วที่พวกทหารจะไม่ยอมเชื่อ ในตอนแรกพวกเขาก็เลยจะขอตรวจสอบรถ แต่จังหวะนั้นที่ถนนข้างนอกก็มีขบวนรถของซัดดัมผ่านมาพอดี พอเห็นแบบนั้นพวกทหารยามก็เลยเชื่อแล้วว่าซัดดัมมาจริงๆ ด้วยความกลัวตายแต่ละคนก็เลยวิ่งหนีกันอย่างสุดแรงเกิด มันก็ทำให้เกตกับพรรคพวกทางสะดวกจะบุกเข้ามาข้างในได้ทว่าท้ายที่สุดเรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น เนื่องจากก็ได้มีคนของซัดดัมสองคนเกิดรู้ตัวเข้า เจ้าสองคนนั้นก็เลยดักซุ่มยิงพวกเขาจากบนกำแพง เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นก็เลยเป็นฝั่งเกรซที่กำลังถูกพวกซัดดัมกระหน่ำยิงมาอย่างไม่ยั้งมือ แต่ละคนก็ต้องต่างพากันวิ่งหนีตายกันไปคนละทาง รถที่ขับมาเมื่อกี้ก็ถูกยิงจนระเบิด พวกของวิกกับอาร์มีที่รออยู่ข้างนอกก็เลยต้องช่วยกันรับมือกันอย่างสุดกำลัง ส่วนทางด้านเกตกับชีฟที่สามารถเข้าไปข้างในได้แล้ว ในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน พวกเขาก็กำลังช่วยกันตามหาตัวทอย แต่ปรากฏว่าข้างในบังเกอร์ก็มีชาวบ้านที่ซัดดัมมันจับขังเอาไว้เป็นโหล ก่อนจะมาช่วยทอยเกตกับชีฟก็เลยช่วยกันปล่อยชาวบ้านออกมาก่อน และแล้วในตอนที่ชีฟพาชาวบ้านถอยกลับออกมา มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ฮอของทหารอิรักกำลังไล่กราดยิงใส่วิกแล้วก็คนของอาร์มีถ้าให้พูดก็คงดูน่าเหลือเชื่อมากๆ เพราะว่าชีฟที่คงเก่งรักบี้พอควร หมอนี่ก็ได้โชว์โหดใช้ระเบิดติดกับลูกรักบี้ แล้วก็ได้ปาขึ้นไปจัดการกับฮอทำให้ฮอถูกระเบิดจนเละไม่เหลือซากและสุดท้ายหลังจากที่จัดการกับฮอได้แล้ว ตัวทอยที่ได้ผู้พันเกตช่วยออกมา เขาเองก็พยายามเดินตามหาวิกเพื่อนรักว่าอยู่ไหน ซึ่งระหว่างที่หาทอยที่ไม่รู้ว่าอาร์มีเป็นใคร เขาก็เลยพยายามคุมตัวหมอนั่นไว้ก่อนทว่าหลังจากที่ชิปช่วยอธิบาย ว่าอาร์มีเป็นคนส่งคนของตัวเองมาช่วยเขา พระเอกของเราก็ได้กอดขอบคุณอาร์มีไปยกใหญ่ ระหว่างนั้นวิกที่วิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งก็ได้วิ่งกลับมาหาพวกเขา แต่ก็โชคร้ายที่วิกเขาถูกทหารอิรักที่ซ่อนตัวอยู่ยิงมาจากข้างหลัง ในตอนที่วิ่งมากอดทอยเพื่อนรัก วิกก็เลยต้องมีสภาพที่มีรูอยู่กลางหลัง ส่วนทางด้านผู้พันเกรสที่เห็นลูกน้องถูกยิง เขาเองก็พยายามมองหาว่ามือปืนมันอยู่ตรงไหน จนในที่สุดเขาก็สามารถจัดการกับเจ้ามือปืนคนนั้นลงไปได้ แต่ซ้ำร้ายในตอนที่ทอยกำลังตะโกนให้เขามาช่วย ปรากฏว่าทอยเองก็ได้ถูกยิงไปอีกคนนึง และเรื่องที่มันน่าเศร้าที่สุดสำหรับทอย ก็คือระหว่างที่เขากำลังจับมือบอกให้เพื่อนรักแข็งใจเอาไว้ ในท้ายที่สุดวิกที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว หมอนั่นก็ได้สิ้นใจตายลงไปข้างๆตัวทอย ซึ่งมันก็ทำให้ทอยเสียใจมากๆ ซึ่งถัดมาหลังจากที่ชิปกับเกตตามมาจัดการกับคนของอิรักหมดแล้ว ทั้งสองคนก็ได้กลับมาเช็คว่าตอนนี้ทอยเป็นยังไงบ้าง โดยจากกระสุนที่ทอยเขาถูกยิง ดูเหมือนว่ามันก็ทำให้ปอดเขาถูกยิง จนทำให้ในช่องอกของทอยมีอากาศรั่วออกมาเต็มไปหมด เพื่อรักษาชีวิตของทอยเอาไว้ เกรซเขาก็เลยใช้เข็มเจาะอกของทอย จะได้ขับให้อากาศที่มันขังอยู่ออกมาข้างนอกทำให้จากการช่วยของเกรซพระเอกของเราก็เลยรอดตายมาได้อย่างฉิวเฉียด และแล้วหลังจากที่สามารถจัดการกับทอยแล้วก็เรื่องทุกอย่างมันจบลง พวกเขาก็ได้ช่วยกันห่อร่างของวิก แล้วก็ได้พากันขับรถถอยกลับมายังจุดซ่อนทอง พอมาถึงเกตเขาก็ได้ติดต่อไปหาวอโรลูกน้องที่เขาเคยส่งให้ไปปั่นหัวนักข่าวสาว โดยเกตก็บอกให้วอโรเอารถบรรทุก4คันมารับพวกเขาสำหรับใครก็ตามที่ยอมมาช่วย เขาก็จะจ่ายเงินให้คนละพัน แล้วที่สำคัญที่สุดเอานักข่าวสาวจอมยุ่งอย่างเอเดนามาด้วยนะ ส่วนพวกชาวบ้านที่อยู่กับอาร์มี เพื่อตอบแทนจากเรื่องเมื่อกี้ เกตกับพวกก็ยอมแบ่งทองให้กับทุกครอบครัวไปครอบครัวละแท่ง ซึ่งนี่ก็เป็นการตอบแทนที่พวกเขาช่วยฝั่งอเมริกามาตลอด แล้วก็ทางด้านอาร์มี หลังจากที่เขาแบ่งส่วนแบ่งกับเกตเขาก็ได้บอกให้เกตฝังทองเอาไว้ก่อน ถ้าเขาหนีรอดไปได้เมื่อไหร่ค่อยขุดทองกลับเอามาใช้ เพราะว่าถ้าเกิดถึงตอนนั้นซัดดัมคงคิดไปว่าเขาได้หอบทองทั้งหมดหนีไปแล้ว ทั้ง 3 คนก็เลยเลือกฝังทองทิ้งเอาไว้ตามคำบอกของอาร์มี จนกระทั่งพอถึงเวลาที่นักข่าวสาวมาถึง เธอก็รีบถามว่าเกตสามารถชิงทองกลับมาได้ไหม ซึ่งเกตก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่าไม่ทว่าเขาสามารถช่วยชาวบ้านมาจากซัดดัมได้เยอะมากๆ ยังไงตอนนี้พวกเราต้องพาชาวบ้านทั้งหมดข้ามชายแดนไปให้ได้ ถ้าเสียเวลากว่านี้ซัดดัมมันต้องตามมาเช็คบิลกับทุกคนแน่ๆ ทางด้านนักข่าวสาวเองเธอก็เข้าใจ เหตุการณ์ต่อไปก็เลยเป็นเกตที่ขับรถพาทุกคนมาส่งที่ชายแดน รวมถึงในตอนที่เดินทางไปถึงชายแดน จนได้เจอกับพวกทหารติดอาวุธที่คอยคุ้มกันอยู่ เอเดนาเธอก็เป็นคนรับหน้าที่รายงานข่าวเรื่องที่เกิดขึ้น บวกกับที่ก่อนหน้านี้เกตก็ได้สั่งให้ทุกคนลดอาวุธลงท่าทีของทหารอิรักก็เลยดูไม่ค่อยต่อต้านพวกเขาสักเท่าไหร่ แต่แล้วก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดี กัปตันแวนหัวหน้าของเกตที่รู้เรื่องทุกอย่างมาแล้ว ตัวเขากับทหารจำนวนหนึ่งก็ได้นั่งฮอมาถึงชายแดน และพอมาถึงจุดนี้พวกทหารก็ได้จับทุกคนเอาไว้ไม่เว้นแม้กระทั่งพวกชาวบ้านที่กำลังจะข้ามชายแดนไปด้วย ซึ่งทางด้านเกตที่ทุกอย่างมันเกือบจะจบลงด้วยดีอยู่แล้ว อย่างน้อยถึงแม้พวกเขาจะถูกจับ แต่เขาก็ขอร้องอ้อนวอนให้กัปตันแวนปล่อยชาวบ้านไปได้ไหมถ้าว่าฝั่งแวนเขาก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น มีหนำซ้ำเขาก็ยังขู่มาอีกว่าทั้งสามคนจะถูกจับขึ้นศาลทหารแน่ๆทำให้ในท้ายที่สุดเมื่อไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว เกตก็เลยพยักหน้าให้กับทอยแล้วก็ชีฟซึ่งทั้งสองคนก็พยักหน้าตอบเพื่อส่งสัญญาณให้เกตลงมือได้เลยด้านเกตพอเห็นแบบนั้นเขาก็เลยตะโกนบอกไปว่าทองคำที่นครไปคืนคูเวตพวกเขาก็รู้ว่าทองทั้งหมดถูกซ่อนเอาไว้ที่ไหน ซึ่งถึงแม้ตอนแรกกัปตันแวนจะไม่เชื่อ แต่พอเกตเขาโยนทองคำแท่งหนึ่งมาให้ดู ฝั่งนั้นก็เปลี่ยนท่าทีจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยทว่ายังไงซะก่อนจะบอกว่าทองอยู่ไหน แวนก็ต้องปล่อยชาวบ้านทั้งหมดข้ามชายแดนไปก่อน นั่นแหละมันคือข้อแม้ของเกตท้ายที่สุดพอฝั่งแวนได้ปล่อยพวกชาวบ้านข้ามชายแดนไป ทหารสุดแสบทั้ง3คนก็ได้พาพวกเขามายังจุดที่ซ่อนทองเอาไว้ หลังจากนั้นพอจบเรื่องพวกเขาก็ถูกจับขึ้นศาลทหารตามระเบียบ แล้วก็หลังจากที่รับโทษกันจนเสร็จสรรพในตอนจบแต่ละคนก็ได้แยกย้ายกันไปตามทางชีวิตตัวเอง ซึ่งพวกเขาแต่ละคนก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้เสียดายเรื่องทองในอิรักสักนิดพร้อมกับที่ในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Three King โชคขุมทรัพย์มหาภัยขุมทอง โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.1 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato สูงถึง 94%เลยนะครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดกันเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ